นักปฏิบัติที่หลุดพ้นมีลักษณะเช่นไร ที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน
คงจะยาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของใจไม่ใช่เรื่องของร่างกาย ดังนั้นอย่าไป สนใจกับผู้ที่เขาหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น ขอให้มาสนใจตัวเราดีกว่าว่าหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น เพราะจะเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าตอนนี้ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่หรือเปล่า ยังมีตัณหาความอยากอยู่หรือเปล่า ให้ดูตัวเราดีกว่า เพราะคนอื่นเขาจะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นมันก็ไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นตามเข้าไปด้วย นั้นก็จะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นก็ไม่เป็นปัญหาอะไร นอกจากว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราจะได้รับประโยชน์จากผู้ที่หลุดพ้นหรือไม่ก็ดูที่คำสอนของเขาก็แล้วกัน ว่าคำสอนของเขาสามารถทำให้เราหลุดพ้นได้หรือเปล่า สามารถให้เราเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติได้หรือเปล่า ทำให้กิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงความอยากต่างๆภายในใจของเราน้อยลงไปได้หรือเปล่า ทำให้ความทุกข์น้อยลงไปได้หรือเปล่า ทำให้ความสงบสุขภายในใจเพิ่มมากขึ้นได้หรือเปล่า ก็เอาแค่ตรงนั้นนะพอละสำหรับเรา ตัวท่านจะบรรลุหรือไม่บรรลุอันนี้ก็ไม่สำคัญ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของแต่ละคนเขาบรรลุก็ไม่ได้ทำให้เราบรรลุตาม แต่ถ้าเขาสามารถสอนให้เราบรรลุได้เอาตรงนั้นก็พอ ถ้าเขาสอนแล้วทำให้เราบรรลุไม่ได้ก็อาจจะไม่ใช่ อาจารย์ของเรา เอาให้แค่ดูแค่ตรงนี้อย่าไปตามจับพระอรหันต์ให้มันเหนื่อยเลย จับก็ไม่ได้รางวัลอะไรไม่มีใครเขาจะมอบรางวัลให้ ถ้าจะจับพระอรหันต์ก็จับในตัวเรานี่แหละ จับให้มันให้ได้แล้วเราจะได้รางวัลคือปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุขขัง ให้จับตัวนี้ตัวเดียวก็พอ อรหันต์ในตัวเราไม่ต้องไปจับอรหันต์ในตัวของคนอื่นเขา จับไปแล้วเหนื่อยไปเปล่าๆเดี๋ยวก็จะไปเจอแต่อรหันต์ปลอม